ตามนะครับ ก็ยังได้ผล
ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าไปแล้วจะให้อาจารย์สมพงษ์ได้เล่าประกอบในเรื่องที่ ฟังธรรมแล้วมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรก่อนนะครับ ก็คือประการแรกก็คือเพื่อเอาบุญครับคุณผู้ชมครับ ประการที่สองเพื่อเอาความรู้ ประการที่สามนะครับ เพื่อเป็นอุปนิสัย ประการที่สี่เพื่อนำไปปฏิบัตินะครับนะ ก็ลองดูครับว่าสิ่งที่เราจะได้จากนี้คืออะไรนะครับ เพื่อเอาบุญนะครับ บุญแปลว่าความดีแปลว่าชำระ เราร่างกายสกปรกเราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่ ในใจของเรามีกิเลสนอนเนื่องอยู่ในสันดาน เราต้องเอาบุญมาชำระท่านอาจารย์
ครับ เพราะว่าบุญนี่เป็นต้นทุนในการดำเนินชีวิตนะครับ
ครับ บุญนี่มีอย่างกลางอย่างหยาบแล้วก็อย่างละเอียดนะ
ครับ
ครับ อย่างหยาบนี่สังเกตเห็นได้ชัดเลย ความโลภความโกรธเนี่ยเห็นเลย
ครับ
นะครับ โลภโกรธ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร มันแสดงออกทางกายและวาจาใช่ไหมครับ
ครับ
กายกรรมสามมีอะไรบ้างอาจารย์ครับฆ่าสัตว์
ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ครับ แล้วก็ประพฤติผิด
ในกาม
ในกามในลูกเมียคนอื่น
ประพฤติผิดประเวณีนั่นเองนะครับนะทางวาจาครับอาจารย์ครับ
ทางวาจาประพฤติผิดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ
เนี่ยครับ เรามาชำระกันด้วยวิรัตก็คือการงดเว้นการสมาทานศีลเหล่านี้เป็นต้น ท่านอาจารย์ครับ การฟังธรรมให้ได้บุญเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องแล้วมันได้อานิสงส์ด้วยไหม
ในคัมภีร์ท่านได้เก็บไว้เยอะนะครับอย่างเรื่องนี้นะ
ขออนุญาตให้อาจารย์สมพงษ์ได้เล่าเรื่องหนึ่งครับ ก็คือผมเคย ได้ฟังมานะครับ แล้วก็อยากจะให้ท่านอาจารย์สมพงษ์ได้เผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้ฟังก็คือว่า กบเนี่ย ฟังธรรมะจากพระเจ้า
ครับ
แล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับอันนี้เรื่องนี้ปรากฏในคัมภีร์อรรถกถาธรรมบทนะครับ
ครับ
ท่านเล่าไว้ว่าการฟังธรรมแม้ไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ยังได้อานิสงส์
เรารู้เรื่องจะขนาดไหน
ถ้ารู้เรื่องนี่ต้องถึงขั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะครับเอามาที่เป้าหมายของการฟังธรรมอย่างที่อาจารย์ว่าก่อนนะครับก็คือฟังเอาบุญ
ครับ
ฟังเอาความรู้ฟังเป็นอุปนิสัยปัจจัยแล้วก็ฟังนำไปปฏิบัติลองฟังเรื่องกบนี่ดูว่าจะอยู่ในขั้นไหนก็แล้วกันนะครับ มีสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่นะครับปรากฏว่าเสียง คงจะดังไปไกลอยู่นะครับแม้ว่าจะไม่มีเครื่องเสียงอย่างของเราที่ใช้ดังๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มีกบตัวหนึ่งได้ยินเสียง ก็เลยทำท่ากระโดดมานะครับก็กำลังจะฟังนะพูดง่ายๆนะครับกำลังจะฟังอยู่ ยังไม่ได้ฟังเต็มที่นะครับเรียกว่ากำลังเริ่มต้นบังเอิญในขณะนั้นนะครับมี คนเลี้ยงโคคนหนึ่งเดินมาถือไม้มาด้วยถือไม้ประตัก
ครับ
มาปักครับกบกำลังตั้งใจฟังอยู่
กบ
นะครับ
<laughs> เผลอ
บนคันนานะเป็นบ้านเราบนคันนา
ครับครับ
คนเลี้ยงโคก็ปักไม้ลงไปใส่ หัวกบพอดีเลยเหมือนกับเล็งไว้ก็ไม่ปานนะครับ
ครับ
ติ๊บเลยครับตายเลย
กบตายเลย
ตายคาที่เลยนะครับโดยเหมือนกับคล้ายๆถ้าคนก็เป็นอุบัติเหตุแหละตายปั๊บเลย
ครับ
แต่ว่าขณะนั้นจิตของกบเนี่ยแม้ว่า จะเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับแต่ว่าเขากำลังเงี่ยโสตลงฟังธรรม ตายครับ
สุรเสียงของพระพุทธองค์เนี่ยก้องกังวานน่าฟังเหลือเกิน
ครับ ครับ
นะครับนี่คิดแทนกบนะ <laughs> ฟังแล้วเพราะนะไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าเอ๊ะใครเสียงทำไมเสียงก้องกังวานน่าฟังขนาดนี้
ครับก็คงจะมีอุปนิสัยปัจจัยอย่างที่บอกกันแหละนะครับมันสั่งสมมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราฟังด้วยศรัทธาจริงๆแค่นะโมตัสสะเนี่ยก็ขนลุกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อย่างที่เราพูดเรื่องยากๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้ายากที่จะได้ฟัง บางคนคำว่าพุทโธนี่ก็ยากนะครับอย่างเช่นกบเนี่ยกำลังฟังธรรมอาจจะพระพุทธเจ้ากำลังตั้งนะโมอยู่ก็ได้ ตายครับ
ครับ
เมื่อตายแล้วไปจุตินะครับในสวรรค์นะไปปฏิสนธิในสวรรค์นะครับเป็นเทวดาชื่อว่ามันดกะเทพบุตร
มันดากาแปลว่ากบครับ
แปลว่ากบครับเทวบุตรกบเทวดากบนะ
ครับ
ก็เป็นเทวดาเสร็จก็มา มองดูตัวเองเอ๊ะมันเป็นเทวดาได้ยังไงนะครับก็เห็นเรื่องราวของตัวเองอ๋อเมื่อกี้นี่ยังเป็นกบอยู่เลย กำลังจะตั้งใจฟังธรรมนะครับแล้วก็ตายซะก่อน นี่ถ้าฟังธรรมเหมือนคนจบเป็นกันๆนี่คงจะบรรลุนะอาจารย์นะ อันนี้กบแค่จะเริ่มต้นฟังได้อานิสงส์เป็นเทวดายังไม่เชื่อครับ
ครับ
ก็เลยมา
มาเข้าเฝ้าพระเจ้า
ครับมาคนที่กำลังฟังธรรมต่อหน้าเต็มอยู่นะครับแปลงเป็นคนมาก็มาถามพระพุทธเจ้าขอเดชะ แค่ความเลื่อมใสที่จะฟังอย่างเดียว ยังทำให้เป็นเทวดาได้หรือว่างั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เลย วิสัชนาตอบไปก็
ครับ
เธอก็เห็นด้วยตัวเองมันแล้วจะมาถามทำไมอะไรงั้นนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นที่มาของแม้ฟังไม่รู้เรื่องนะครับขอให้ตั้งใจฟังด้วยจิตที่เป็นกุศล อานิสงส์อย่างน้อยก็เป็นเหมือนเทวดากบเนี่ยครับอาจารย์อันนี้อานิสงส์ของการฟัง
ครับผมนี่คือ จิตที่น้อมไปนะครับคำว่าน้อมเนี่ยก็คือการฟังด้วยความเคารพ ฟังด้วยศรัทธา นะครับก็จะทำให้จิตเนี่ยเขาเรียกว่าจิตละมุน นะครับจิตเบา เบาจากกิเลสนั่นเองนะครับในเวลานั้นเนี่ยนะครับจิตก็จะสะอาด นะครับเพราะจิตสะอาดเนี่ยเหมาะแก่การ ทำคุณงามความดีเหมาะแก่การที่จะพูดเหมาะแก่การที่จะใช้ชีวิตครับ
ครับ
คนที่หนักไปด้วยความเครียดหนักไปด้วยกิเลส โลภโมโทสันเนี่ยชีวิตจะไม่เบานะอาจารย์นะ
ครับ
ชีวิตไม่เบาคือชีวิตคำว่าหนักในที่นึงหนักอกหนักใจเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะนะจะทำให้เราคลายจาก ความวิตกความกังวลความเครียดนะครับนะพร้อมที่จะ ดำเนินชีวิตนะคนที่ มีธรรมะในใจกับคนที่ไม่มีธรรมะนี่ต่างกันนะอาจารย์
ครับอันนี้ที่สำคัญครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดอย่างนี้แหละ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราดูข่าวเราจะเห็นคนเครียดนะครับด้วยสาเหตุหลายอย่างหลายประการอย่างที่บอกนะครับเรื่องความเป็นอยู่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องครอบครัว
ครับ
แต่ถ้าคนมีธรรมะแล้วจะไม่กลัวไม่เครียดนะครับก็อยู่รู้เห็นตามสภาพนั่นแหละมันทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยกันนี่แหละ
ยอมรับความเป็นจริงครับยอมรับความเป็นจริงตั้งรับเขาเรียกว่า
ใช่ ใช่ครับ
ไวรัสมันน่ากลัวอยู่แล้วแต่ไม่เท่ากับความกลัวไวรัส นะครับความกลัวโรคทำให้เราไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตตามปกตินั่นเองทั้งที่จริงแล้วนะเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ก็ให้เป็นไปตามมาตรการที่เขากำหนดเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้ให้ระมัดระวังที่สำคัญก็คืออย่าประมาทนั่นเองนี่คือฟังเอาบุญนะเมื่อกี้ผมแวะไปที่ บุญเพื่อชำระบาปบุญมันตรงกันข้ามกับคำว่าบาปอาจารย์
ครับ
ครับบุญแปลว่าความดีแปลว่าความสุขแปลว่ากรองแปลว่าเต็มนะครับ นะตรงกันข้ามกับคำว่าบาปบาปแปลว่าความไม่ดีหรือว่าความชั่วนั่นเองนะครับบาปนี่ มีอย่างหยาบอย่างที่ว่าครับก็คือแสดงออกทางกายทางวาจาไปเลยนะที่อาจารย์สมพงษ์ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับ อย่างกลางนะครับบาปอย่างกลาง บาปอย่างหยาบเนี่ยใช้ศีลครับอาจารย์
ใช้ศีลมาจัดการ
ใช่ใช้ศีลสมาทานศีลก็จะ เขาเรียกว่ากำจัดบาปอย่างหยาบได้นะ
ครับ
แค่รักษาศีลเนี่ยโอ้โหอานิสงส์ของการรักษาศีลเนี่ยก็มากมายนะ
ครับศีล
เหมือนพระท่านสรุปศีลให้ยังไงอาจารย์สมพงษ์ครับสรุปศีลเวลาเรารับศีลบางท่านบางคนยังไม่เข้าใจนะ
ครับเวลาที่เรารับศีลห้าจบท่านก็จะสรุปศีลเขาเรียกว่าหางศีลนะ
ครับ ครับเป็นยังไงครับ
ท่านก็จะบอกว่า สีเลนะสุขติงยันติเนี่ยครับสีเลนะโภคสัมปทา
ครับ
สีเลนะนิพพุติงยันติแล้วก็ลงท้ายด้วยว่าตัสมาสีลังวิโสทะเย
เนี่ย
นะครับ
ให้คุณผู้ชมได้รู้ความหมายสักนิดหนึ่งนะครับก่อนจะจบในช่วงแรกนี้นะครับท่านอาจารย์ครับ
สีเลนะสุขติงยันติก็คือคนมีศีลเนี่ยบั้นปลายชีวิตก็เข้าถึงความสุขนะครับในโลกนี้ก็มีความสุขตายแล้วก็เข้าถึงสวรรค์นะครับ
ครับ
สีเลนะโภคสัมปทานะครับมีศีลเนี่ยมีชีวิตอยู่ก็ ทรัพย์สมบัติหลงเหลือนะครับไม่สูญสิ้นไปด้วยเหตุนะครับต่างๆแล้วก็อันสุดท้ายสีเลนะนิพพุติงยันตินะครับก็คือมีศีลแล้วสามารถส่งไปถึงความดับพระนิพพานได้ ตัสมาสีลังวิโสทะเยท่านบอกว่าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ควรจะรักษาศีลเพื่อให้ได้ประโยชน์ ที่กล่าวมานะครับ
ครับคำว่าสุคติหมายถึงว่าอยู่ดีมีสุข
ครับ
ทั้งใน
ทั้งในโลกนี้
โลกนี้และโลกหน้า
และโลกหน้า
นะครับพุทธศาสนาเชื่อว่าไม่ได้มีเฉพาะเราในโลกนี้อย่างเดียวนะครับยังมีโลกหน้าอยู่เพราะฉะนั้นสรุปในตอนท้ายครับคุณผู้ชมครับว่าศีลเนี่ย เป็นแม่แห่งธรรมทั้งปวงครับ เป็น เหมือนมารดาของกุศลธรรมทั้งหลายนั่นเอง เพราะฉะนั้นการรักษาศีลเนี่ยเราจะนั่งสมาธิศีลก็จะส่งให้เรานั่งสมาธิจิตสงบได้ง่าย ศีลห้านี่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราครับเพราะฉะนั้นศีลก็คือบุญที่จะชำระกายวาจาให้สะอาดนั่นเอง อยู่รอดปลอดภัยนะครับเอาแค่การไม่คิดจะเบียดเบียนใครไม่คิดจะทำร้ายใครใจก็สะอาดใจก็สบายอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่คิดจะไปคดโกงทุจริตอะไรใจก็สบายเบานะครับไม่คิดที่จะประพฤติผิดประเวณีประพฤติผิดในกามนะครับรักเดียวใจเดียวนะก็สบายครับไม่ต้องทนต่อการตรวจสอบนะอาจารย์สมพงษ์นะ
ไม่ต้องสตน.ตนเอง
ครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการ เขาเรียกว่าพูดจริงนะครับรักษาคำสัตย์ นะครับเป็นคนที่น่าเชื่อถือเชื่อมั่น นะครับแล้วก็ประการที่5ก็เว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมา สุราเมรัยก็จะทำให้ชีวิตนี่เป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นอย่างทำอะไรไม่ได้เลยไปวัดสมาทานศีลหรือสมาทานศีลด้วยตัวของท่านเองที่บ้านก็ยังได้นะครับวันนี้รายการสนทนาธรรมนะครับในช่วง